สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วงเย็น นะครับวันนี้ไม่ได้ทำงานหรอก กินขนมจีนฮะมีขนมจีนก๋วยเตี๋ยว ยังไงผมจะกินหมดเนี่ยโอ้ย งานการก็ไม่ได้ทำวันนี้หาผ้าไม่ได้ นะครับได้แต่สมเด็จมาสององค์ องค์เราเป็นล้านใครจะมาซื้อนะครับ นั่งกินข้าวดีกว่า นะครับกินก็ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยววันนี้กินขนมจีนก่อนก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ เดี๋ยวจับกังนะครับแกให้เยอะ แต่น้ำปลาพี่ยังไง
ลองชิมดูสิฮะ
มันหวานนะ
ใส่น้ำตาลเพิ่มด้วยฮะแล้วก็ใส่พริกป่น
<laughs> ใส่น้ำตาลใส่พริกป่นด้วย
อีได้ชิมไหม
ไม่แล้ว
เสร็จแล้วก็พอลูก วันนี้หยุดพักผ่อนสักวันครับ พรุ่งนี้ก็ค่อยหากินกันใหม่เนาะ ผมทำงานผมไม่ค่อยมีวันหยุดหรอก ทำทุกวันนะครับเพราะกินทุกวัน หยุดก็เดี๋ยวจะ เล่าประสบการณ์เรื่องผีให้ลูกฟังหน่อย ก่อนนอน
เกินจะนอน
เมื่อคืนพวกคุณนอนหันหน้าเข้าหากันเลยนะคะ พ่อลูก
ไม่รู้เรื่องอ่ะ เอ๊ะทำไมใส่น้ำปลาไปมันยังหวานอยู่วะ ใส่น้ำตาลให้พี่ด้วยเหรอ
ใส่แล้วฮะ
แม่ใส่น้ำตาลให้พี่ด้วยเหรอ
ใส่ฮะนิดเดียว อีดี้ชิมไหม
ว่าอีแจ๊
พี่อยากให้มันเค็มนิดนึงอ่ะ
ก็ใส่ใหม่สิคะ
น้ำตาลยี่ห้อนี้ก็
มันหวานใช่ไหมคะ
มันหวานนะไม่ใช่น้ำตาลน้ำปลายี่ห้อนี้ก็หวาน
น้ำตาลก็ต้องหวานอยู่แล้วเนาะ อู้น่ากินนะ น้ำยาไก่ ขนมจีนเส้นสด
เอาละพอไม่พอก็พอละ มา อืม อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ เค็มแล้วทีนี้
เค็มมากไหม ใส่น้ำตาลกลับไหม
มามา โอ้ย โลนึงกินสองคนไม่หมด อยากกินกับแม่บ้าง
ซื้อมาโลนึงวันนี้
ซื้อมาโลนึง น้ำยาหมดไหม
หมดค่ะ
น่าน้ำยาให้หมดน้ำจีนเราแช่ตู้ไว้ได้ มีเลือดด้วย ปกติเขาจะขายเลือด กี่ก้อนนะ สามก้อนยี่สิบ นี่ไม่รู้กินไงตักเลือดให้พ่อก้อนหนึ่ง อืม
เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดอ่ะ
แม่ใส่โรยพริกป่นไปให้ เห็นพ่อชอบกินพริกป่น
ตอนนั้นที่คุณน้องเขียนว่าปวดท้องอ่ะ พี่ว่าพี่ไปซื้อเจ้าตรงนู้นไงคนละเจ้ากัน
ใช่ไหม
อืมคนละเจ้ากัน
จนปฏิญาณตัวเองเลยว่าจะไม่กินขนมจีนตลอดชีวิต
อืม
ปวดมาก
อืมคนละเจ้าอ่ะอันนี้เจ้าตรงนี้เขาไม่มีปัญหานะดูเขาเขาทำสะอาดสะอ้านดีอยู่
ปวดเหมือนกับมันมัน
มันปวดไหมล่ะช่วงหลังกินปวดไหมอืม
อะไร ไม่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  มันจะปวดบิดอยู่ในท้องน่ะพ่อ
เขาทำไม่ค่อยสะอาดเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่ากระเพาะเราไม่แข็งแรงเองหรือเปล่า นี่ไม่ใช่จานนะคะ นี่เป็นถาด
พักผ่อนผมก็ไม่ได้พักผ่อนหรอก ก็นั่งดูพระอยู่นะครับนั่งดูพระนั่งส่องพระอยู่ ตามสไตล์คนชอบ
เซียนตัวใหญ่ใช่ไหม
คิดอยู่ทำยังไงจะขายองค์ได้องค์เป็นล้านเหมือนเขามั่ง นะครับ
แล้วตอนนี้ทำไงคะ หัวล้านไปก่อนเหรอคะ
หัวล้านไปก่อน
<laughs>
เก่งนะคนที่ขายพระได้ราคาขนาดนั้นเก่ง ใจต้องนิ่งจริง ใจต้องนิ่งต้องเก่งต้องมีฝีมือ สายตาต้องเฉียบคมด้วย กล้าซื้อกล้าเล่น
แล้วของคุณเป็นไงฮะ
ผมยังไม่มีลูกค้าขนาดนั้นนะ ลูกค้าหลักหมื่น หลักหมื่นหลักแสนหลักแสนถ้าสวยๆหลักแสนก็น่าจะซื้ออยู่ หลักล้านไม่มี
มีแต่ล้านหัวตัวเอง
ร้อนหัว เซียนใหญ่ก็ถึง ต้องนิ่งไง
ส่วนเรามันเซียนตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
เราเซียนตัวใหญ่เรานิ่งไม่ได้ บางที บางทีเปิด หมื่นหนึ่ง ต่อเลยพันหนึ่ง
สูญหายนะใช่ไหมคะ
หายไปตัวหนึ่ง
เขาฟังผิดหรือเปล่า
<laughs>
เอ๊ะหรือเราตามไม่ดี เราตามไม่ดีสูญหายหรือเปล่า
หลักหมื่นขายบ่อยอยู่ครับ แต่หลักแสนนี่ เคยขายแต่องค์เดียวไม่เคย
หลายองค์ใช่ไหมคะ
อืม หลายองค์
สะสมประสบการณ์เนาะอาจารย์หนุ่มเนาะ
ครับสะสมมานานอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ผมก็มีความฝันอยู่ว่า ปล่อยพระได้ราคาแพงๆเหมือนเขาบ้างอะเนาะ ยาก เดี๋ยวทุกอย่างเป็นไปได้นะทุกอย่างเป็นไปได้ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ เราต้องสู้ต่อไป พรุ่งนี้ก็ไปสู้ต่อไปหาผ้าต่อ วันนี้หาผ้าไม่ได้เลยได้สมเด็จมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินดูอีก ชอบก็เช่านะครับ ชอบก็เช่า แต่ แต่ผมก็ดูค่อนข้างยุ่งยากเหมือนกันนะดูพระ แต่มันก็ไม่ยากเกินไปหรอกฮะนะครับแต่เราต้องมีประสบการณ์ด้วย อย่าไปฟังนิทานเยอะ บางทีเขาเล่าให้ฟังได้มาจากปู่ ได้มาจากพ่อของปู่อะไรประมาณนี้ เอาตาตัวเองเราดูฮะ นะครับ ชอบไม่ชอบเนาะ ควบคู่กับราคาควบคู่กับตังค์ในกระเป๋าเราด้วยนะ ผมไม่ยาก ตังค์ผมไม่พอผมก็โทรบอกแฟนผม ส่วนใหญ่ไม่พออ่ะ
ชอบดันหน้าไปใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม แต่ชอบก็ซื้อนะ โอ้วันนี้ชอบสมเด็จงาแกะจังเลยเปิดเกือบเป็นหมื่นเลยโอ้ไม่ไหว องค์ใหญ่ องค์ใหญ่เลย องค์ใหญ่องค์หนาเลยสมเด็จงาแกะพ่อมุ้ย ก็ไม่แพงหรอก แต่ผมไม่มีลูกค้า เปิดสักห้าพันอย่างเงี้ยเออยังพอวัด โอ้เปิดเป็นหมื่นไม่ไหวหรอก พรุ่งนี้ก็ สู้งานต่อ นะครับ งานผมก็ไม่มีอะไรหรอก ดูพระดูอะไรนี่แหละหาพระหาอะไร มันคืองานนะครับมันคืองาน
มันคืออาชีพของเรา
ครับมันคืองานมันคืออาชีพแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน บางคนก็ถามดูยังไงสองไง โอ้มันพูดยากอธิบายลำบาก แฟนผมอยู่กับผมทุกวันยังสอง ไม่เป็นเลย
ถนัดต่างกันเนาะ
อืม ขนาดเซียนพระส่องเหมือนกัน มีอะไรเหมือนกันก็ยังดูพระต่างกันเลย แล้วคนดูพระไม่เหมือนกัน ผมก็ดูอย่างหนึ่ง อีกคนก็ดูอย่างหนึ่ง ไม่เหมือนกัน ลูกค้าผมเขาก็เชื่อผม นะครับ ลูกค้าอีกคนหนึ่งก็เชื่ออีกคนหนึ่ง แต่ผมไม่ใช่เซียนใหญ่ผมเป็นเซียนตัวใหญ่ อ่ะ ขนมจีน ก็กินมาเยอะแล้วเนี่ยอร่อยดีอยู่ฮะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
แดงเหมือนกันเนาะ
อืม
ชอบกินแบบรสจัดจ้าน สมัยก่อนกินเผ็ดกว่านี้นะ
แต่ถ้ากินพวกเนี้ย ต้องกินน้ำเยอะๆนะ เพราะว่าบางทีรสจัดมากมันไปทำ ลาย พวกพวกไตพวกเนี้ย นะครับต้องกินน้ำตามเยอะๆแล้วมันจะไปเขาเรียกไงนะ
ล้างเหรอ
ไม่ได้ไปล้างเป็นลดความเข้มข้นอ่ะ
ให้มัน อืม
ไตเราจะได้ทำงานไม่เยอะ นะครับผมเป็นคนชอบกินน้ำเยอะที่อ้วนอ้วนน้ำนะเนี่ย
ต้องเจาะน้ำออกใช่ไหมฮะ
อืม โหในบ้านผมใส่ให้เยอะจัง แล้วก็หมดครับ อืม มันก็กินอยู่ประมาณอย่างเงี้ย หมดแล้ว เหลือแต่น้ำแล้ว
เป็นไงฮะ
อืมอร่อย อืม ตะแคงจานสักหน่อย
ตะแคงสดละ
ตะแคงขาด
แสดงว่าปรุงอร่อย
อืม โอ้ย อิ่มเหมือนกันเนาะ
อิ่มไหมฮะ
อิ่ม
ยกซดเลยไหมฮะเนี่ยที่มาของยกซด
อืม
อื้อหือ
เหลือไว้สักหน่อย ให้มันติด
เหลืออะไรไหมคะเหลือกระดูกแล้วฮะ
แล้วก็ดูก
ถาดนะคะเนี่ย
โอ้ย อ่ะผมกินหมดละ นี่ไปทำนี้ก่อนแล้วกัน นะครับมากินขนมจีนด้วยกันเฉยๆตอนเย็น พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ